สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียว เอฟ ซี น้องมานะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งแล้วก็นักแสดงสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจังไดล่ะคะมื้อคืนนี่มื้อเปิดวง คือสิพออกพอใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของนักแสดงแต่ละคนเนาะค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะคะ กับการได้รับมาลัยสินน้ำใจจาก เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านที่ส่งมาร่วมกันให้เนาะค่ะ ล้นไม้ล้นข้อล้นมือ <laughs> ล้นข้อล้นมือเนาะค่ะว่าซั่นเนาะบางคนจนข้อสิหักพุ่นละเนาะค่ะ พี่น้องเนาะนี่ก็คืออ่าเรื่องราวดีๆ ที่เฮ็ดให้เฮารู้สึกดีนะคะ ในการเบิ่งในการชมหมอลำเพราะว่านักแสดงเพิ่นก็เตรียมตัวเนาะค่ะ มีการฝึกซ้อมอย่างหนัก มีการหยังก็อ่าแต่งตัวก็อย่างสวยงามมื้อนี้คุณครูเชื่อได้ว่าทุกคนนักแสดงทุกคนเนี่ยจะต้องแต่งตัวให้เจ้าของนี่พิเศษแล้วก็มีความตั้งใจหลายเป็นพิเศษ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกของการเปิดวงก็เอาอกเอาใจให้ เอฟ ซี พอใจเนาะค่ะ เป็นการสร้างเสน่ห์อันหนึ่งให้เฮาเห็นเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าตื่นหูตื่นตา <laughs> เนาะค่ะตื่นหูตื่นตาบ่ว่าจะเป็นอ่าความอลังการของแดนเซอร์ที่จริงตามหลักแล้วเบิ่งการโชว์เนี่ยของแดนเซอร์นี่คุณครูอู้อยากให้คะแนนเต็มพุ่นละเนาะค่ะ อยากให้ฮอดกายคะแนนเต็มพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะคิดว่าจังใดก็เอาแสดงความคิดเห็นใดแต่ละคนกับบางคนอาจจะติว่าเออเครื่องเสียงมันมาบ่เต็มแสงสีเสียงยังบ่เต็ม อันนั้นมันบ่แม่นปัจจัยเนาะค่ะเพราะว่ามันสามารถปรับได้มันเป็นมื้อแรก อุปสรรคบางอย่างมันก็เกิดขึ้นเพื่อให้เฮาก้าวกระโดดไปพัฒนาในสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเก่าอันนั้นเฮาขอมองข้ามไปเนาะค่ะ เอามาเบิ่งความอลังการบนเวทีบ่ว่าผู้ใดจะออกมาแสดง ชุดการแสดงหางเครื่องประกอบเนาะค่ะอู้เนาะค่ะ สุดยอดจริงๆจักสิใช้คำใดว่า อ่า ดีส่ำใด อันนี้ก็เห็นด้วยสายตาพ่อพ่อแม่แม่สุผู้สุคนเนาะอดตาหลับขับตานอนสอดแจ้ง <laughs> สอดแจ้งจนฮอดเต้ยลาเต้ยลาก็ยังบ่พออีกยังไปเบิ่งอ่ายังก็เพิ่นถ่ายรูปกับผู้อ่าเต้ยลาอีกเนาะค่ะว่าได้มาลัยส่ำใด หลายๆคนก็ข้อพอสิอยากหักพุ่นเนาะบ่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งว่าจะเป็นมานะพระเอกนางเอกต่างๆนะคะ ทุกคนในทีมงานก็ถือว่าสุดยอดนะคะกำลังใจดีๆ ในต้นฤดูกาลก็ขอให้ปังๆตลอดไป เอามาบอกถึงอุ๋งอิ๋งในเรื่องของการแสดงอ่าการที่จะออกตัวมานี่มีการเว้าประวัติเว้าเรื่องราวย้อนหลังนี่ก็เป็นอ่าการคล้ายๆว่าให้ใครพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นี่ท้าวความไปตั้งแต่มื้อแรกน้องมาความรู้สึกนั่นความรู้สึกนี่จนถึงมื้อนี้เฮาก็รู้สึกว่า เออนะคะ มันก็มันอยู่ในใจของ เอฟ ซี อยู่แล้วเพราะว่าก็จดจำได้เหมือนคุณครูนี่ก็มาเบิ่งหมอลำคณะสาวน้อยก็เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเขามาอยู่ในวงการบ่เคยเบิ่งจังซี่มันก็เป็นการสร้างมิติใหม่ สำหรับตัวผู้ชมนำเนาะค่ะเพราะฉะนั้นว่าความเสียงดีบ่อีหยังดีบ่นี่ก็เฮาบ่ต้องบรรยายแล้วเพราะว่าเฮารู้แล้วว่าน้องเสียงดีการ entertain การเต้นการรำการแต่งตัวทุกสิ่งทุกอย่างนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบซึ่งเฮาจะเห็นว่าเติบโตขึ้นมาเป็นระดับระดับเลยแทบจะบอกว่าเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นบ่แปลกใจว่าเป็นหยังน้องจะมี เอฟ ซี อย่างหนาแน่นแล้วก็เต็มที่เต็มแดนเนาะค่ะบ่ว่าจะไปทางใดทุกคนก็ให้การต้อนรับอย่างดีก็ขอยินดีแล้วก็ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แห่งเติบโตขึ้นไปการพัฒนาก็หลายขึ้นเพราะฉะนั้นบ่แปลกใจเลยเนาะว่าเป็นหยังรายการต่างๆหรือไผต่างๆนะคะนี่คือสิ่งที่เฮาภูมิใจเมื่อคืนก็ถือว่าสุดยอดค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ อ่ามาเว้าถึงน้องมานะทีนี้น้องมานะกับปาดโธนะคะ <laughs> ออกมาฮ้องเพลงออกมาเต้นรำออกมาแสดงโอ้ใส่ชุดเพชรชุดนั่นชุดนี้มาไล่หล่นคอบ่ว่าบ่แม่นว่าแต่หล่นคอเด้เทิงใส่เหน็บใส่หัวใส่แขนใส่ข้อมือทั้งหน้าทั้งหลังหุ้มไปด้วยเงินเนาะค่ะ <laughs> ก็ถือว่ายินดีกับน้องถือว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเพิ่นหลายก็แสดงให้เห็นแล้วเนาะว่าถึกอกถึกใจคุณครูแมวเหมียวก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่เป็น เอฟ ซี น้องก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะมานะน้อยเพชรบ้านแพงหนุ่มน้อยภูพานเมืองสกลนครก็ถือว่าการแสดงในคืนนี้นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่าว่าคืนที่ผ่านมาเพราะยังหอดแจ้งอยู่เนาะค่ะ น้องก็แสดงได้ดีเสียงก็ดีเนาะค่ะการ entertain การฟ้อนรำรู้สึกว่าดีกว่าฤดูกาลที่ผ่านมานี่หลายเนาะค่ะเพราะว่าน้องมีการได้ฝึกซ้อมเรื่องการเต้นการฟ้อนนะคะกล่องเสียงที่ออกมาค่ะถือว่า อ่าเสียงดีเนาะค่ะเพราะว่าอ่าอย่างก็เริ่มเป็นหนุ่มนะคะเสียงก็จะอ่าแตกอ่าห่าวๆขึ้นมานะคะก็ถือว่า เฮ็ดได้ดีนะคะก็เราคิดว่าจะพัฒนาต่อๆไปนะคะพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็จักสิใส่คำว่าแบบใดเนาะดีใจนำน้องเด้อค่ะว่าความฮักความแพงความน่ารักความหยังก็อ่า เอ็นดูให้กับบักหลามานะน้อยก็ถือว่า สุดยอดจริงๆแล้วก็คิดว่าในระยะระยะต่อไปต่อไป บักหลามานะน้อยก็เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆได้ฮักได้แพงบ่ว่าจะเป็นพระเอกนะคะพระเอกไดมอนด์พระเอกวัด นะพระเอกต้นบ่หรือผู้ใดนะคะนักแสดงแม่ปิแม่ฝ่ายบ่ <laughs> เอิ้นว่าแม่อยู่บ่นะคะทุกคนก็อู้ยเนาะค่ะแม่ติ๋มคือการฮ้องเพลงนะคะสนุกสนานในส่วนเรื่องของการแสดงหมอลำเมื่อคืนคุณครูก็พลาดไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอไปเบิ่งย้อนหลังเพราะว่าเมื่อคืนมีงานเลี้ยงเนาะก็เพื่อจะกลับมาถึงบ้านก็มาทันบ่ได้แสดงสำตอนนั้นก็เลยมาเบิ่งการแสดงก็เพ้องีบไปนิดนึงแต่ว่าก็มาทันช่วงอ่าเตยล่าช่วงการแสดงก็ถือว่าเห็นแล้วก็ดีอกดีใจเดี๋ยวมื้อนี้ช่วงกลางวันก็จะเข้าไปเบิ่งช่วงการแสดงของหมอลำที่จริงอยากเบิ่งช่วงหมอลำได้หลายกว่า อยากรอลุ้นว่า แต่ละคนแต่ละคนน่ะที่ได้รับบทบาทไปสิแสดงเป็นแบบใดแต่ว่าก็ในในช่วงการซ้อมเฮาก็เบิ่งล่ะเนาะค่ะเหลือแค่เบิ่งว่าตอนที่ใส่ชุดเข้าไปแล้วองค์สิลงแต่ละคนนี่ส่ำใดนี่ก็คือสิ่งที่เฮารอคอยคุณครูก็ผ่านไปนิดนึงเดี๋ยวอ่าเว้าคลิปนี้แล้วก็สิเข้าไปเบิ่งพ่อพ่อแม่แม่ก็มาเว้าสู่คุณครูฟังก่อนก็ได้เด้อค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะหาที่เว้าที่คุยนะคะว่าเป็นแบบใดแต่ในความรู้สึกภาพรวมทั้งหมดก็ถือว่าสุดยอดสุดปลายนะคะสุดยอดสุดปลายในการเบิ่งในการชม เราคิดว่าในมื้อต่อๆไปก็แสงสีเสียงมาเต็มๆก็จักสิว่าสุดๆของสุดยอดสุดปลายไปอีกเนาะค่ะนี่คือกำลังใจดีๆที่พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ให้คุณครูแมวเหมียวก็ขอดีใจยินดีกับทุกคนนะคะที่ได้รับมาลัยได้รับการต้อนรับอย่างดีแล้วก็ถือว่าทุกคนก็มีน้ำใจในการที่จะแสดงดีๆงามๆนะคะเต็มที่เอฟอ่าตะกี้เห็นคู่ไก่คู่หยังเนาะค่ะตะกี้ก็บ่ได้ฮู้จักเพิ่นคักตั้งแต่ติดตามมาหน้าน้อยก็เห็นคู่ไก่น้องต่อ <laughs> อยู่เทิงเวทีสมัยกี้ก็เลี้ยวหาเพิ่นก็บ่เห็นคู่มื้อนี้ต้องบอกว่าสายสายอ่าหยังก็สายทางที่ให้เฮามองเห็นแดนเซอร์ก็รู้สึกชัดเจนขึ้นมาเนาะค่ะเนาะก็จากการเป็น เอฟ ซี ของน้องมานะแน่น้องอุ๋งอิ๋งแน่ก็เลยเห็นเพิ่นเนาะค่ะเห็นเพิ่นในช่องในการเบิ่งคลิปของเพิ่นเอ้ามื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะคะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกไผบางคนก็เพิ่งเตยล่าแล้วก็อาจจะไปงีบจักหน่อยแล้วก็อย่าลืมมาเบิ่งหมอลำต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ